ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy A24 ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมลอง test เกม 1 ชั่วโมงให้เพื่อนๆดูกันนะครับเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มไป 100% เนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับการเล่นเกม 1 ชั่วโมงแล้วก็ feeling ในการเล่นต่อเนื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างความลื่นไหลความ smooth เนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับการควบคุมความร้อนเนี่ยจะจัดการได้ดีแค่ไหนเนาะสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A24 นะครับแบตเตอรี่ก็ชาร์จเต็ม 100 แล้วนะครับตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวรองรับ 4G LTE นะครับสำหรับเจ้า Samsung Galaxy A24 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 7,999 บาทครับผมชาร์จเต็ม 100 นะครับในส่วนตัวหน้าจอของเขาเนี่ยเป็นจอ Super AMOLED นะครับเพื่อนๆแล้วก็ได้ refresh rate หน้าจอสูงมาที่ 90 Hz เลยนะครับให้เพื่อนๆมาที่ตั้งค่าแล้วก็จอภาพนะครับผมเลื่อนลงมาตรงที่การเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลนะครับก็จะมี 2 แบบให้ปรับนะมีสูงแล้วก็มีมาตรฐานนะครับผมจะเลือกไว้ที่สูงเนาะจะได้แบบลื่นๆเลยนะครับในส่วนตัวคะแนน AnTuTu นะครับตัวนี้เนี่ยตัว CPU จะเป็นตัวแรงนะครับเพื่อนๆ MediaTek Helio G99 ครับผม ก็ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วได้ระดับ 355,000 เลยนะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับแสงหน้าจอผมจะปรับไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับจะเลยกลางหลอดมานิดนึงเพราะว่ามันจะได้แบบสวยๆใสๆหน่อยนะครับผม ก็โอเคก็จะเล่น ROV เล่น PUBG เนาะมาเรามาลุยกันเลยนะครับ ROV กดเริ่มครับผม ราคาค่าตัวอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับผมเปิดมาเท่ากับรุ่นก่อนหน้านี้ของเขาเลยในตัว A234G เนี่ยก็เปิดมาเท่ากันเนาะ ก็ราคาก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าสเปคมันแบบเอ้ยไม่ธรรมดานะได้ CPU ตัวแรงได้จอ 90 Hz จอ Super AMOLED นะครับ โอเค เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว ฟีเจอร์ของเขานะครับผมตัว Game Booster เนาะก็จะมีเรื่องการแบบถ่ายภาพหน้าจอเล่นแอป pop-up นะครับผมบันทึกหน้าจอแล้วก็ในเรื่องตัวประสิทธิภาพก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ครับผม ก็ตัวกราฟิกของเขานะครับภาพ HD เปิดสูงมากได้นะครับการแสดงผลดันไปสูงมากยังไม่ได้เนาะ Particle ปรับได้ที่สูงมากนะครับแล้วก็สนามรบเปิด 60 fps ได้ครับเพื่อนๆเนี่ยประมาณนี้เลยก็ถือว่าตัวกราฟิกปรับได้สูงพอสมควรเลยนะครับ เนี่ยครับกราฟิกสวยภาพสวยมากครับ เริ่มซีซั่นใหม่เรามาโอเค เนี่ยครับอยากให้เพื่อนๆดูก็คือตัวจอตัวการแสดงผลของเขาเนี่ยสวยมากครับเป็นจอ AMOLED เนาะ โอเค ยอมรับเรามาลุยกันเลย เตรียมพร้อมพึบพึบพึบ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวดูซิเลือกตัวละครจะทันเขาไหม นี่ ประมาณนี้นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าทันไม่ทันแต่ผมกดยืนยันไปแล้ว <laughs> ดูวิดีโอ skin ซิ โอเคครับโอเค สิ่งที่ผมสัมผัสได้นะจากที่แบบได้ใช้งานเข้ามาสักพักหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ผมชอบเลยชอบตัวจอครับจอแสดงผลออกมาได้สวยใสมากครับรายละเอียดก็คือแบบจอเนี่ยแสดงผลออกมาได้สวยจริงๆใครที่ชอบมือถือจอสวยๆเนี่ยตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนความลื่นไหลความ smooth มีแน่นอนครับ แล้วก็ในเรื่องตัวกล้องของเขาเนาะตัวนี้เนี่ยมีเลนส์มุมกว้างมาให้นะไม่ได้ถูกตัดออกนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดครับแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างอึดเนาะติดติดขัดขัดขออภัยด้วยแล้วก็ แบตเตอรี่ก็อึดนะครับเพราะว่าได้แบตเตอรี่มา 5,000 แอมป์เลยตัวนี้เนี่ยความร้อนก็คุมได้ดีครับ สเปคของเขามีอะไรบ้างหน้าจอ 6.5 ครับความละเอียดเป็น Full HD Plus เป็นจอ Super AMOLED Refresh Rate 90 Hz ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 1,000 nit นะครับ CPU ก็ MediaTek Helio G99 ครับ RAM 6 ROM 128 กล้องหน้า 13 ล้าน กล้องหลัง 3 เลนส์ มีความละเอียดหลักอยู่ที่ 50 ล้าน มีเลนส์มุมกว้าง มีเลนส์ macro นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 แอมป์เชื่อมต่อแล้วก็ 4G LTE เนาะ Wi-Fi เนี่ยจับได้ทั้งตัว 2.4 GHz 5 GHz ครับผม
จงต้อนรับการกลับมาของข้า กลับไปกันบ้านก่อน
ก็ ตัวกล่องเขานะครับภายในกล่องก็จะเป็นกล่องบางๆแบบนี้นะครับที่แถมมาก็จะได้แค่ตัว สายเนาะได้เป็น Type C to Type C นะครับผม ใครที่อยากจะดูการ test แบบ เป็นเกมๆไปนะครับ ROV PUBG ผม test ไว้แล้วนะครับก็ย้อนดูได้เลยเนาะในการเล่นครั้งนี้ก็จะเป็นการ test ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็ม 100% เนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ feeling ในการเล่นเกมต่อเนื่องของเขาความร้อนมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังเกมแล้วกันตอนที่ test ครบแล้วนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นให้มัน จบเกมก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปเนาะ เนี่ยครับคือจอสวยใสมาก feeling ในการ touch ดีครับเนี่ย ROV เกมแรกของเราก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับความร้อนยังชิวๆสบายๆเลยนะครับ frame rate นิ่งๆ 60 61 ภาพกราฟิกสวยครับผม ก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่ใช้ไป2เองครับก็เหลือ98นะครับผมนี่เหลือ98สำหรับการเล่นประมาณ15นาทีแรกนะครับ โอเคขอเล่น ROV ต่ออีกสัก2เกมแล้วกันเนาะเกม2เกมแล้วกันนะครับผม มาดูการเลือกตัวละครเกมที่2นะครับว่าจะเลือกทันเขาไหมนะ โอเคเตรียมพร้อมเรามาดูสิจะเลือกทันไหม <laughs> ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแต่ ก็ตัวนี้มาก่อนเนาะเกิดก่อนอยู่แต่ผมยังกดทันครับผมกดยืนยันแล้ว ไม่รู้ว่าจะให้ผมฟาร์มหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าจะให้ตัวอื่นเนี่ยเล่นไม่เป็นแน่นอน นี่ฮะวิดีโอ skin ยังเนียนลื่นไหล smooth ดีปกติเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่น เกมที่ 2 ต่อก่อนแล้วกัน แบตเตอรี่ของเราก็เริ่มที่ 98 เนาะสำหรับเกมที่ 2 นะครับนี่ลื่นไหลครับปื๊ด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  ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆดู feeling ในการเล่นเกมต่อเนื่องที่ครึ่งชั่วโมงเนาะก็ frame rate นะครับ59 60 61 ประมาณนี้ครับก็ถือว่า นิ่งแล้วก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรเลยนะครับ ความร้อนคุมได้ดีครับความร้อนจัดการได้ดีมากๆเลย เนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะตัว ping นะครับก็จะมีแบบมีส้มบ้างมีเขียวบ้างนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วผมถือว่าก็โอเคนะก็คือเขียวตลอดเลยนะครับนานๆทีจะเห็นส้มมาทีนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราก็เหลือ 95 เนาะสำหรับครึ่งชั่วโมงแรกก็ใช้ไป 5% นะครับ ไปไหนจ้านี่โอเคครับ ได้นะ นี่นะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยนะจอสวยใสมากครับ feeling ในการ touch ต่อเนื่องเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรครับ ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการเล่นเกม ครึ่ง มาได้ครึ่งชั่วโมงนะครับผม30 นาที โอเคครับผม ROV เกมที่ 2 ของเราก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเล่นมาได้ประมาณ ก็เวลาในเกมที่2เนี่ยใช้เวลาเล่นไปประมาณ19นาทีเนาะตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว33นาทีนะครับแบตเตอรี่ของเราเหลือ94เกมแรกเนี่ยใช้ไป 2% เหลือ98เกมที่2 98เหลือ94ก็ใช้ไป 4% นะครับเพื่อนๆความลื่นไหลความ smooth เป็นยังไงบ้างก็ถือว่าโอเคครับยังมีมาแบบจัดเต็มเหมือนเดิมเลยความร้อนมีอุ่นๆมือตามขอบนะครับเพื่อนๆถามว่ายังคงเล่นต่อเนื่องได้ไหมสำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่ายังทำออกมาได้แบบสบายๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลือกตัวละคร เกมที่3เนี่ยจะเลือกทันเขาไหมนะครับ ไอโฆษณานี้มาโคตรบ่อยเลยเนาะอันนี้ครับ มาทุกเกมเลยเวลาเล่นจบเกมเนี่ย ปกติก็จะเห็นแค่แบบแค่ตอนเข้าเกมแต่ว่าตอนนี้เล่นจบก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมาโอเคครับเกมที่3ต่อเนื่องครับผม มาดูกันว่าจะเลือกทันเขาไหม เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรีบกดรีบกด โอเคเกิดที่ประมาณ57นะครับก็ทันเขาเนาะ วิดีโอ skin ยังเนียนลื่นไหล smooth ครับผม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่ 3 ต่อก่อนแล้วกันนะครับผม ความร้อนยังคุมได้ดีนะ ถือว่าจัดการได้ดีเลยนะครับครับผม ROV เกมที่ 3 ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเล่นประมาณ 14 นาทีเนาะ ก็เมื่อกี้เกมที่ 2 เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 94 นะครับ ตอนนี้เหลือ 91 ก็ใช้ไป 3% เองนะครับผม ก็โอเคครับ 47 นาทีแล้วแบตเตอรี่เหลือ 91 นะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคครับ พอใช้ได้เนาะ พอใช้ได้ไปจนถึงดีครับ เพราะว่า ความลื่นไหลความ smooth เขาก็มีมาแบบจัดเต็มครับ แล้วที่สำคัญจอสวยใสมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว PUBG Mobile ต่อแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเค PUBG Mobile เริ่มที่ 91 นะครับผม ก็เกมที่ 3 เนี่ยเล่นมาประมาณ 14 นาทีนะครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่ 94 เหลือ 91 ก็ใช้ไป 3% เดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายครับ PUBG Mobile จะ มีเวลาเล่นประมาณ 13 นาทีนะครับ มาดูกันว่าตัวแบตเตอรี่ 91% ของเราเนี่ยจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่เกินสักประมาณ ก็เหลือสักประมาณ 87-88 ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าตัวจอของเขาเป็นจอ Super AMOLED ครับ ความแรงก็ MediaTek Helio G99 ครับเพื่อนๆ ก็แรงใช้ได้หายห่วงเลยนะครับ มาเข้าเกมมาแล้วครับผม ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเล่นแบบปรับสุดนะ กราฟิกได้ที่ HD frame rate ได้ที่สูงนะครับ ปรับลงมาสมดุล frame rate เด้งไป Ultra ปรับลงมาดี frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับ ในการเล่นครั้งนี้ผมเล่นที่สมดุล frame rate Ultra นะครับ สีสันสดใส 2x นะครับผมเงาเปิดนะครับ แล้วก็กราฟิกปรับแบบอัตโนมัติเนี่ยจะปิดไว้เนาะเพื่อที่จะบังคับให้เล่นตามที่เราเลือกแบบนี้นะครับ gyroscope มีนะครับ ก็ทำงานออกมาได้ดี ผมก็เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเลือกเป็นสัก map เอา map ใหญ่แล้วกันครับ เพราะว่าเหลือเวลาประมาณ 12 นาที ตัวลำโพงเขาถามว่ามันกระหึ่มไหมมันกระหึ่มนะ ตัวเดียวแต่ว่าเป็นลำโพงที่กระหึ่มนะครับ แต่ว่ามันจะฟังเสียงแบบวิถีกระสุนแยกเท้าซ้ายขวาไม่ค่อยได้เนาะมันต้องใส่หูฟังเล่นนะครับ ถ้าฟังผ่านลำโพงเดียวเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแยกอะไรไม่ได้เลย เนี่ยครับแจ็ค 3.5 ก็มีเนาะเพื่อนๆมีหูฟังตัวเทพๆอยู่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าจะฟังผ่านหูฟังที่เป็นตัว หูฟังพวกบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ครับ gyro ของเขานะครับเพื่อนๆอยากจะให้ดูครับ gyro เนี่ยทำงานออกมาได้ดีแบบเกิน rate ราคามากๆเลยนะครับ ใครที่เล่น PUBG Mobile ใช้ gyro เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆครับตัวนี้
I made the top three just now. I made the top three just now.
มีฮอด้วยครับ เนี่ยนะครับตัวการแสดงผลภาพสวยใสครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลย โอ้นั่งได้ด้วยครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคอะ รอพร้อมโดดครับพร้อมโดด อันนี้ตัวของเราอยู่ตรงนี้นะ โอ้เอฟเฟกต์สวยครับเอฟเฟกต์สวย เครื่องบินก็เนี่ยครับรายละเอียดชัดเจนดี มีฮอบินกำกับด้วยครับท้องฟ้าสวย มองลงไปยังเกาะด้านล่างก็โอเคครับเพื่อนๆ ขออนุญาตปิดลำโพงแล้วกันเดี๋ยวเขาด่า <laughs> นี่โอ้โหสวยลื่นไหลครับโอเคมากๆเลย เอาเลยไหมเดี๋ยวเราค่อยไปโดดช่วง ไปปลายนู่นแล้วกันเนาะ เราตามเพื่อนไปดีกว่าเขาจะได้ดึงเราได้ นี่นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคไหมโอเคนะ เขาพาลงไหนโหโพชิงกิเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้พาลงโพชิงกิ อันนี้ดูตาเล็กนะครับผมก็ ดูได้แบบนี่360องศาโคตรเท่ครับตัวละครสวยมากคมชัดมากครับคมชัดมากโอเคเลิกติดตามเรา คุมล่มลงเอง ลงเมืองท่าเรือเหรอ มีใครตามมาไหมดูสิ ไม่มีไม่มี ไปเราไปฟาร์มของกันดีฟ่า พรึบ เนี่ยครับตัวภาพตัวกราฟิกอะมันสวยอยู่แล้วครับเพื่อนๆก็คือสวยแบบรายละเอียดสมจริงมากครับ ถูกใจผมครับถูกใจผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ นั่นแหละครับก็คือต้องใส่หูฟังเนาะใส่หูฟังเล่นจะได้แบบ ฟังเสียงอะไรที่มันชัดเจนเสียงที่มันแบบมีมิติเสียงที่มันกระหึ่มนะครับ ถ้าฟังผ่านลำโพงเนี่ยมันก็แน่นอนครับมันไม่ได้ feeling ไม่ได้อรรถรสเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นลำโพงตัวเดียวถามว่ามันดังไหมมันดังแหละแต่ว่ามันอาจจะ ไม่ได้สมจริงสักเท่าไหร่นะครับ ไปเรา เนี่ยครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นให้มันครบ1ชั่วโมงก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาโอ้โหซูม8หาปืนใส่ไม่ได้นะทีนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาตอน ครบ1ชั่วโมงอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมได้ M16 ละเฮ้ย M4 ได้ M4 นี่ครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับตอนนี้เราก็เล่นมาได้1ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตกดหยุดครับโอ้โหมาตายอยู่ตรง หอคอยพอดีเรากำลังดักซุ่มยิงเขาอยู่พอดีเลยนะครับ ก็โอเค จบแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับการเล่นเกมต่อเนื่องนะครับเจ้า Samsung Galaxy A24 นะครับตัวชิป MediaTek Helio G99 เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับความร้อนตรงขอบเนี่ยมีอุ่นๆมือนะครับแต่ก็ไม่ได้ร้อนน่ากลัวน่าตกใจเนาะก็เล่นเกมต่อเนื่องเนี่ย1ชั่วโมงเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับผม ก็โอเคมาเรามาดูกันครับแบตเตอรี่ 100% ตอนนี้เหลือ 88 ครับก็ถือว่าใช้แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆถือว่าโอเคเลยเนาะในเรื่องของการกินพลังงานของเขานะครับความร้อนก็คุมได้ดีความลื่นไหลความ smooth มีมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ ก็เล่นเกม ROV 3 เกมแล้วก็ PUBG Mobile 1 เกมนะครับ ROV เกมแรกเนี่ยเล่นไป 14 นาทีแบตเตอรี่ 100 เหลือ 98 ใช้ไป 2 นะครับ ROV เกมที่ 2 เล่นไป 19 นาทีแบตเตอรี่ 98 เหลือ 94 ก็ใช้ไป 4 ROV เกมที่ 3 เล่นไปประมาณ 13 นาทีแบตเตอรี่ 94 เหลือ 91 ก็ใช้ไป 3 นะครับแล้วก็ตัว PUBG Mobile เนี่ยสุดท้าย
Don't give up.
เล่นไปประมาณ 13-14 นาที
Your teammates can still recall you.
เนาะแบตเตอรี่จาก 91 ก็เหลือ 88 นะครับก็ใช้ไป 3% เองครับผม ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ